ตอนนี้นะคะกุ้งซ่าพาแซ่บกับตลอด
ครับ
on the route นะคะ วันนี้ตลอด on the food ค่ะ มาอยู่ที่ร้านเทพรสค่ะ และแน่นอนนะคะ ถ้าเกิดมาร้านเทพรสแล้ว ไม่เจอเชฟคนดังคนนี้ ถือว่ามาไม่ถึงคือเชฟจากัวสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับนะครับ
เชฟแนะนำตัวเองนิดนึงค่ะ
ครับผมเชฟจากัวนะครับยินดีต้อนรับนะครับกับร้านเทพรสทองหล่อ สิบสาม นะครับเรามาเที่ยวที่นี่เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับรอบๆร้านนะครับว่าของเราเนี่ยมีอะไรที่น่าสนใจบ้างแล้วเดี๋ยวเราก็จะมาบอกว่าแต่ละตัวเนี่ยหรือว่าแต่ละจุดเนี่ยเราควรจะเช็คอินจุดไหนบ้างครับ
ค่ะเชฟคะเท่าที่เราเห็นนะคะนี่ค่ะร่องรอยของความอร่อยนะคะเชฟลองบอกแต่ละอันเลยก็ได้นะคะที่เรา
ครับ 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 นะครับอ่า
เนี่ยค่ะ
ครับสำหรับจุดนี้นะครับเป็นจุดห้อง วี ไอ พี นะครับเขาเรียกว่าจุดห้องเทพรสห้องนี้นะครับเราสามารถรองรับลูกค้าได้ประมาณ
ค่ะ
ยี่สิบ รายนะครับ
อืม
ซึ่งจะมีโต๊ะแบบยาวนะครับไปเลยนะครับแล้วห้องนี้นะครับคนที่จะมาปาร์ตี้หรือมาสังสรรค์ก็สามารถอยู่ในห้องนี้ก็ได้นะครับสังเกตนะฮะร่องรอยของการปาร์ตี้นะครับอยู่ตรงนี้นะครับ
นี่ค่ะโอ้โหเมนูนี้เด็ดมากเนื้อวากิว
มีตั้งแต่มี มันมีนะครับเป็นเป็นต้มยำน้ำข้นคลักเนื้อวากิวนะครับส่วนนี้จะเป็นส้มตำปูไข่ดองนะครับแล้วก็มีหมูกรอบนะครับเป็นหมูกรอบถั่วคั่วมีมัสมั่นนะครับด้วยนะครับแล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นตัวของแกงปูเบชะพลู
ค่ะ ค่ะ
ตัวหมี่เทพรสนะครับซึ่งแกงปูเนี่ยตอนเสิร์ฟเสิร์ฟคู่กับขนมจีนด้วยนะครับอ้าวมีเมนูใหม่นะครับไฮไลท์นะครับตัวนี้ก็คือตัวของ
อืม เมนูใหม่
กุ้งกรอบเป็นปลาหมึกกรอบไข่เค็ม
อืม
ปลาหมึกหมักกับตัวแป้งที่ผสมไข่เค็มแล้วเอาไปทอดแล้วก็ขูดนะครับเลมอนหน่อยกลิ่นมันจะได้หอมๆนะครับตัวนี้นะครับเหลือซากแล้วนะครับ
อื ม เดี๋ยวจะ
มันคือตัวกุ้งนึ่งเทพรสที่เราแกะมาให้พร้อมทานเลยฉะนั้นตัวนี้เวลาเสิร์ฟปุ๊บมันก็จะหมดก่อนเลยนะครับอ่านะครับ
โอ้โห หมดโอ ค่ะ อันนี้ค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นเป็ดนะครับเป็นเป็ดทอดกรอบนะครับเป็นเป็ดทอดกรอบเป็นเป็ดกะเพรากรอบของเทพรสทองหล่อไอตัวนี้นะครับที่ที่สั่งสองนะครับสังเกตเห็นไหมว่าเป็นบาร์บีคิวนะครับที่เอ่อเราใช้เทคนิค
อืม อ่ะ
slow cook slow food slow life ก็จะทำให้เนื้อนุ่มมากพอกดลงไปเนี่ยครับเห็นไหมฮะ
โอ
ยุ่ยนะครับเลยครั้บเนี่ยครับนะครับ
ละลายในปากเลยนะคะ
ใช่ครับอันนี้ก็คือ
โอ้
รายละเอียดของตัวของเทพรสทองหล่อครับ
เนี่ยคือโอ้โหความอร่อยไม่อร่อยดูแล้วกันนะคะ
นะครับและที่สำคัญห้องนี้นะครับเวลาถ่ายนะครับเราจะเห็นกุ้งหอยปูปลาพริกกระเทียมก็คือวัตถุดิบทั้งหมดที่เราเอามาทำอาหารของร้านเทพรสทองหล่อครับ
ค่ะ อ๋อ เราอยู่ในทะเลใช่ไหมคะอันนี้เรายกเอ่อทะเลมาไว้ที่ในห้องนี้นะคะ
ใช่นะครับ อ่า นะครับใช่จริงๆนะก็คือวัตถุดิบต่างๆที่มาจากทะเลก็ส่วนมากก็คือจะมีปลา มีหอย มีกุ้งนะครับมีหลักของที่นี่ก็คือไทยฟู้ดและอาหารทะเลครับ
เอาละค่ะห้อง วี ไอ พี ต่อไปเป็นห้องอะไรคะเชฟคะ
ครับ นะครับห้อง วี ไอ พี ต่อมาจะเป็นห้องที่เป็นห้องที่จะเป็น ห้อง party room นะครับ party room นะครับก็คือตัวนี้ก็จะเป็นห้องที่ลูกค้าที่มานะครับก็จะสามารถนั่งแต่ละกลุ่มหรือว่าจะจัดเป็นแถวยาวเป็นสองแถวได้นะครับซึ่งห้องนี้นะครับเราก็จะแยกจากห้องแรกเลยเพราะว่าห้องแรกของเราจะปิดเป็นโซนเลยก็จะมีประตูปิดป้องกันเสียงนะครับแต่แต่ห้องนี้นะครับเวลาคนที่มีการจัดในเรื่องของปาร์ตี้ตัวนี้ก็จะเป็นโซนไวน์ที่
ที่รูม ค่ะ
คนก็จะเอาจุดเวทีมาวางตรงนี้ด้วยแล้วก็จะมีการสัมมนาปาร์ตี้แล้วก็เราจะมีมุมนู้นด้วยเหลือลำโพงตรงนี้ลำโพงก็สามารถที่จะมาทานข้าวแล้วก็จัดในเรื่องของความสังสรรค์ได้เลยนะครับ
โอ้โหหลากหลาย
ห้องแรกยี่สิบห้องนี้นะครับได้อีกประมาณยี่สิบคนเป็นสี่สิบคนนะครับแล้ว
สี่สิบคนนะคะ
ใช่นะครับถ้าเกิดรวมสองห้องก็เปิดประตูไปก็จะเป็นตัว connecting room ได้เลยนะครับ